ยังผูกเรือไม่เสร็จเลย
ครับช่วงนี้เป็นจังหวะลงเรือ
เว้นให้เขาขึ้นให้เรียบร้อยก่อน
คันแรกลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะตามลงไป ครับเจ้าหน้าที่เรือให้สัญญาณลงไปได้นะครับ นะครับเขาจะมีบอก นะครับ ขึ้นเรือไปแล้วครับ ครับ ให้สัญญาณโอเคแล้ว เดี๋ยวก็ออกจาก รถไปนั่งเล่นกันข้างนอกครับ ชมบรรยากาศข้ามเรือ นี้มีสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ บอกว่าล่องแพปลอดภัยสวมใส่ชูชีพทุกครั้งนะครับ ที่มีชูชีพเตรียมไว้ให้โดย อบต.นาทนุงครับ จากอบต.นาทนุง นี่ก็เรือกำลังจะออกนะครับ โอ้เขากำลังเติมน้ำมันพอดีนะครับ วิ่งหลายรอบน้ำมันหมด
ใหญ่ก็ อะไรแขวนอยู่เนี่ย เช้าตั้งแต่เมื่อวานนี้
เอ้ย สองร้อยห้าสิบผมบอกแล้ว ฮะ
อะไรนะ
สองร้อยห้าสิบ
เป็นร้อย
นี่ครับออกไปแล้วครับ
ใครจ่ายอะคะจ่าย
ตรงนี้นั่นหัว
คันละสองร้อยห้าสิบเหรอคะ แล้วคนนะคะคน
นี่ครับสองร้อยห้าสิบ
แล้วถ้าจักรยาน
นี่ครับเรือ ข้ามไปแล้วนะฮะ เรากำลังเดินทางออกไป ใช้เรือหางยาวลากนะครับ ฝั่งนู้นเป็นแพอาหาร ไอ้นี่ นี่ผ่านอุปกรณ์นะครับ คล้ายๆกับยกยอ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นพวกตระกูลยกยอ อุปกรณ์จับปลานะฮะ น่าจะเป็นยกยอครับ ยกยอใหญ่ นะครับ โอ้ มีน้องเขามุดหายไปข้างใต้เลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็คือที่ย้อนมานะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้มาถึง ทางขึ้นอีกฝั่งแล้วนะครับ หลังจากล่องแพมาประมาณ อ่า ผมว่าประมาณสิบนาทีครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับ ก็ถอดชูชีพวางเลย อืม ถอดชูชีพมาวางไว้ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีแพอาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะกลับหัวกลับท้ายยังไงนะฮะ มีการกลับนะฮะ ต้องกะระยะตำแหน่งให้พอดี โอ้ไม่กลับนะ เอ๊ะกลับเปล่า กลับครับกลับหัว นี่ครับกลับหัว ตรงนี้คือทางขึ้นนะครับเรือกำลังกลับเพื่อเอาอีกด้านไปลงนะฮะ โอ้เทคนิคกับสูงส่งมากครับ ต้องกะระยะพอดีครับ ด้านนู้นนะครับสุดนู้นนะคือเรือที่กำลังมา แพที่กำลังมานะครับสองลำ ฝีมือครับฝีมือ
พี่ว่าเข้าไม่ได้
เฮียต้องออกก่อนนะ
อ๋อ
เข้าด้านนี้ป่ะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องลองดูทางนู้นให้หน่อย
เฮียต้องหุบหูป่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องหุบก็ได้มันมันไม่ถูกกันหุบนิดเดียวแล้วก็พอพ้นก็ เดี๋ยวให้น้องเข้ามาบอกอ่ะน้องเขาจะคอยบอกว่า นี่ก็ต้องขึ้นแบบเราอ่ะ